สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้จะเป็นอกกระบอกเกศจรดซุ้มนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมออกมาให้แนวทางนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ เจ้าของเก่านี่ใช้มาหรือล้างมาแบบไม่ช้ำเท่าไหร่นะครับ ส่วนพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับ จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อ เราจะสังเกตเห็นมวลสารเม็ดเล็ก ๆ นะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันล่ำใหญ่ชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอ่อนช้อยสวยงามอวบใหญ่จะลึกนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ก็เส้นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ส่วนองค์พระนี่ คมสันล่ำใหญ่ชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพองค์พระนี่จะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานลางๆนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกมวลสารโรยตัวกระจายกระจายเม็ดเล็ก ๆ ทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นมวลสารโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ ส่วนเนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ องค์นี้สภาพใช้มานะครับเกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี้ด้านนะครับ เราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระมวลสารหลุดล่อน รอยแตกรอยแยกนะครับตะแคงดูนี่ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านบนนะครับ จะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆ กับขอบกระด้งนะครับ ด้านบนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นนะครับ รอยแตกรอยแยก มวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านหน้าเห็นครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะสังเกตเห็นรอยแตกรอยแยกมวลสารหลุดล่อนนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟู จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บ รายละเอียดเพื่อนเป็นแนวทางนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันลึกชัดเจนนะครับ เกตเห็นสภาพพื้นผิวนะครับ รอยแตกลานนะครับ เป็นเส้นเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับ ไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เบญจวรรณ Channel เราอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับมีครูบาอาจารย์ เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติติงติเตียนหรือติชอบนะครับ เบญจวรรณ Channel เราเพิ่งออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube ได้ประมาณ4เดือนจะ5เดือนแล้วนะครับ ทางเบญจวรรณ Channel เราไม่มีสคริปต์นะครับ ผมหยิบองค์ไหนขึ้นมาได้ผมออกมาทำคอนเทนต์นะครับ จะอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องก็ดีนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นมวลสารนะครับ เม็ดเคืองๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวของซุ้มครอบแก้วนะครับ ด้านข้าง รายเก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เห็นนะครับ ด้านหลัง สังเกตเห็นมวลสารเม็ดเล็กๆนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะฟูจะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้มี พระสมเด็จวัดระฆังออกมาระบาดอีกแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมนะครับคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ความเป็นไปได้จะมีจริงเหรอครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแบ่งปันจับต้องได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับอยากให้ท่าน พิจารณาให้ถี่ถ้วนศึกษาให้ดีก่อนนะครับ อย่างพระสมเด็จวัดระฆังนี่ เป็นพระที่หายากนะครับเป็นพระเบญจภาคีนะครับ ไม่มีนะครับมาเปิดแบ่งปันจับต้องได้หรือจะเป็นการโฆษณาอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มและบุคคลนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับส่วนท่านใดชอบทางไหน ก็ไปทางนั้นนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ด้านหน้า สังเกตเห็นนะครับเนื้อหา มวลสารนะครับร่องรอยธรรมชาติรอยแตกลานบนพื้นผิวพระนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่าใช้มานะครับ เห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับท่านจะคิดวิเคราะห์และแยกแยะได้เองนะครับว่าพระผมเก๊หรือพระผมแท้นะครับ โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ช่วงนี้พายุเข้าอีกลูกแล้วนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน